งานวัดสะดวก
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตั้งแต่มีโรงทานเนี่ยเขาจะทำเมิน
อยู่กับช่องย่าชิกกกอกนะคะ
ทำทีไม่รู้เรื่องนะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องบอกเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ
ซ้ายก็กูขวาก็กู
เขาบอกพอแล้ว
เออ
ลาออกแล้ว
ลาออกแต่ความรู้ยังคงอยู่นะครับความรู้ยังคงอยู่
ครับ นั่นว่าแล้วจะพูดเสียงดังย่าชี้ได้ยินปุ๊บมาเลยเห็นไหม
นะ ลาออกแค่ตำแหน่งนี่ ผู้ใหญ่วานิชเห็นไหม
ถือกล้องมาเลยนอน
โอ้คลิปที่เท่าไหร่แล้วคุณนายเอ้ย เออ
คลิปที่ห้าเองเหลืออีกห้าคลิป
ครับเออเขาอยากได้เขาอยากขายหน้าเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปที่วัด
ครับ
แล้วเอาตะกร้าพลาสติกมานะครับยากยากเดี๋ยวพูดให้ฟัง
คันห้าคันห้า
พูดให้ฟังไม่ใช่ขันห้า
อ๋อไม่ต้องเตรียมใช่ไหม
เตรียมเตรียมน้ำเตรียมเครื่องดื่ม จะเตรียมด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับซื้อมาให้ครบเก้าลูกด้วยกัน
ครับ เครื่อง
เบิกตังเอานะครับ
โอ้ยมาเบิกอย่างน้ำข่อยนะเบิร์ดแล้วสองพันให้ไปเบิร์ดแล้ว เอา
ก็คือ
เอาไว้กัน
ทำเตรียมเสร็จ
เอาไว้กัน
ยกไปที่
เอาไว้กัน
ด้านหน้าเดี๋ยวมอบ
ปอบยาม
ตอนตอน
ให้ผู้ใหญ่วานิชเดี๋ยว
ตอนตอน
เอาเอาไว้กันปอบยาม
ผู้ใหญ่
ตอนเย็นนี้ใช่ไหมคะ
มา
วันนี้ครับเอาภายในเย็นนี้เตรียมให้พร้อมในเย็นนี้
ตอนนี้ต้องออกไปตลาดแล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยวต้องรบกวนเนาะพวกเรานะครับใครที่ว่างเว้นนะครับว่างเว้นจากการเตรียม
ไปด้วยกันนี่เลย
ของทุก
ฮะ
ทุกอย่างเนาะใครที่มีองค์ความรู้ต่างๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น
เอาตอนไหน ซื้อ
การเตรียมงานเกี่ยวกับ พิธีทางสงฆ์ตอนเช้านะครับขาดเหลืออะไรเรา
เสื้อเสื้อไม่ได้มีนะ ไม่มี
นะครับบอกกันได้นะครับไม่ถือสานะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเอาเองอันวันดอนสวรรค์
นะ เพราะว่าแต่ละสถานที่จะทำไม่เหมือนกันพรุ่งนี้เราจะเริ่มตักบาตรตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ครับ
นะประมาณเจ็ดโมงนิดๆครับพี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขัดจังหวะนี่ใคร เดินมาเนี่ย
สวัสดีครับพัดสอนสอรี่
เฮ้ยเมื่อวันแล้วคนนั้นน่ะพระสอนนั้นไปไหนแล้ว
อ๋อคนนั้นก็พัดสอนสอรี่เหมือนกัน
อ่า
เพราะเมื่อก่อนเขาไลฟ์สดคู่กันไง
เออ
เวลากับพัดสอนสตอรี่พัดสอนสตอรี่เขาก็ไม่พูดอะไรยิ้มอย่างเดียว
ครับ นึกว่านึกว่าจำไม่ได้
สุดท้ายเป็นพรสายทิพย์
นึกว่าพรสายเขียว
ครับพรสายเขียวครับอืมได้ที่พักยังครับ
ครับ
ยังไม่ได้ที่สุขหอนอนมีไหมพี่
ที่ที่บ้านผมอ่ะ
ได้ได้นอนกี่ห้องถ้าแบ่งแล้ว
ไม่มีครับไม่มีห้อง
อ๋อเป็นห้องโถงนอนได้ไหมครับห้องโถง
หมาตัวหนึ่ง
อ๋อบ้านพี่เลี้ยงหมาไหม
โอ้ไปหมาโดนกินแน่
เนาะเพราะว่ามียายอ้อยอยู่ห้องบ้านพี่นวัดนะครับเป็นบ้าน
ครับ ครับ แต่ว่ายายอ้อยจะไม่ไปนอนคืนนี้
อ๋อยายอ้อยจะนอนที่นี่
เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวเตรียมไม่ทันพรุ่งนี้
ครับอืม
เขาว่านะแต่จริงๆก็ให้เขาไปนอนแหละเพราะว่าอดหลับอดนอนมากไม่ได้เบาหวานความดันขึ้น
ใครที่ยังไม่มีที่ซุกหัวนอนยกมือขึ้นบอกนะครับเดี๋ยวจะให้ไปนอนกับพี่นวัด
ครับ แต่คาดว่าถ้านอนเดี๋ยวจะดูนะครับว่ามีมีห้องอยู่ที่วานอนนิวาส
หยอกหยอกนะครับหยอกหยอก
ห้องหนึ่งเขาให้ถ้าใครไม่มีห้อง
อ่ะ คอยโทรหาป้าป้าแตน
อืม
ให้ไปรีสอร์ทชื่อสายทองรีสอร์ท
ก่อน
ครับ
นะครับ ยายหน่อยพากินพาเที่ยวเช่าไว้ นะครับหนึ่งห้อง เช่าแล้วยกเลิกมาเช่าที่นี่ใหม่นั้นปล่อยทิ้งไว้ถ้าใครจะไปนอนก็ไป
อ๋อ
นี่มาไม่เป็นเมื่อคืนมาไม่เป็นมาก็เข้า
มาไม่เป็นมาไม่ถูก
มาไม่ถูกที่
ถ้ามันไม่เดินมาเหมือนผมเดินไปพระธาตุพนมเดินเอาครับ
ไปไปที่สกลนครไปพักอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ
ดูแผนที่อ้าวทำไมเรามาตรงนี้ทำไมเราไม่มาที่
วานอนนิวาส ไปที่สกลนครเลย
แล้วแล้วมาจากไหนมาจากอุดรเหรอ
มาจากมาจากอุดร
มาจากอุดรธานี
เออ
คือมาจากมามาทางจังหวัดเลยใช่ไหมมาทางจาก
อ๋อมาภูเรือ
มาจากน่าน
ครับ
จากจังหวัดน่านก็มาภูเรือมาจังหวัดเลยแล้วก็มาเข้า
เจอป้าจุ้ยไหมเจอป้าจุ้ยภูเรือไหมครับไม่เจอ
หนองบัว
ตอนเราไปทำไมป้าจุ้ยออกมาหาเราเนาะ
ไม่เจอ ครับ
ต้องไลฟ์สดเดินทางนะป้าจุ้ยจะได้ออกมาต้อนต้อนรับนะในระหว่างทางที่เดินทางมา
ครับ
ครับเราจะมี เอฟซีป้าจุ้ยภูเรือ
เอ๊ะป้าป้าจุ้ยจะมาไหมในวันนี้
น่าจะดูไลฟ์สดอยู่มั้งมาไหม
อันบอกว่าไม่ได้มา
ไม่ได้มาป้าจุ้ยไม่มานะครับเสื้อพี่อย่าลืมนะเสื้อน่ะ
อ๋อครับ พอดีงานเยอะ ฮะ
เสื้อที่ สัญญาเขาไว้เสื้อน่ะ
ผมสัญญาไว้เหรอ
พี่สัญญาไว้จะซื้อให้ใหม่ไง
ตายผมลืมสัญญาไปแล้ว
เออป้าจุ้ยป้าจุ้ยฟังนะป้าจุ้ยนะ
เอาเอาไม่เป็นไรป้าจุ้ย ฝากถึงป้าจุ้ยเดี๋ยวซื้อไปให้ไซส์อะไรทีนี้
เออ ตอนนั้นเขาใส่อะไร สอง เอ็กซ์ ไหม
สามละมั้ง
สอง
สาม เอ็กซ์
สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมอืม
ครับ มันไม่ไปถึงหัวเข่านั่นเหรอความยาวอ่ะ
ไม่ถึง
เขาก็ตัวยาวเลยพี่หาว่าป้าจุ้ยตัวสั้นนะพี่เนี่ย
เออ ป้าจุ้ยตัวสั้นนะ
เออ
นะครับ คืออย่างนี้ป้าจุ้ยเนี่ยไปเผาป้าจุ้ยกันป้าจุ้ยเป็นคนตัวกลม
นี่นี่ ก็ยาวประมาณนี้แหละนะ
นะครับกลมดิกเลย
ครับเหมือนพี่อ้อยเหมือนป้าอ้อยนี่แหละเนี่ยมันอ้อยมาแล้วนะยายอ้อยมาแล้วอืม
สูงสูงเท่าภาษาเนี่ย นะครับกลมเท่ายายอ้อยอะฮะ เอาเอาขอให้ขอให้ได้พูดถึงหน่อยเถอะเออ
ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เอ่ยนามสกุลอ่ะผมเรียกยายอ้อยยายอ้อยอ่ะแล้วแต่ครับใครจะรับก็รับ
ทัวร์จะมา
ฮะ
ทัวร์มา
ทัวร์ รถทัวร์มาลงที่ลุงบอกหรือว่ายังไง
เอาลุงชอบทัวร์ไม่ใช่เหรอ
ลุงชอบทัวร์บอก
ก็อยากจะหาทัวร์มาลงเหมือนกันตอนนี้นะกำลังเริ่มหาทัวร์แล้ว
เออ เหงาเลย
อืม
ทัวร์ทัวร์
ถึงไหนแล้วครับอิสระพลังมดดูไลฟ์สดมีไลฟ์สดหรือทำคลิป
มีไลฟ์สดค่ะ
มีไลฟ์สดใช่ไหม
ครับ
โอ้สงสัยทางในเพิ่นหนวกหูเลยโอ้ยบดามาเลยเครื่องเสียงเพิ่นว่า
เอานะครับใครอยากรวยนะครับ อยากรวยจริงๆผมเมื่อก่อนนะมันจะมีคำพังเพยเขาบอก เจอ เจอทนายเจอแขกเจอคนขายหวย คุณจะเชื่อใคร รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งทุกงวดเลยครับ
ครับ
รางวัลสองตัวยังไม่ถูก
เป็นกลยุทธ์ในการนำ
อ๋อเป็นกลยุทธ์ทางการค้าอ๋อผมพูดเล่นนะนะครับแต่ผม
เขาต้องบอกว่ารางวัลรางวัลเขาบอกเออ รางวัลไหมคะรางวัลไหมคะเขาพูดอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้บอกรางวัลที่หนึ่งนะพี่
ครับ รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่งเขาบอกอย่างนี้
อืม อ๋อ
เอาถ้าไม่พูดรางวัลที่หนึ่งเขาก็ขายไม่ได้
เออ
ครับ
นะครับถูกสองตัวบ้างไหม โอเคตามนั้นนะครับพูดเล่นนะครับทุกอย่างนี้พูดเล่นไม่ได้จริงไม่ได้จังอะไร
ครับ
นะครับพูดให้มีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับเพราะว่าอยู่กับ ลุงพลเชิญยิ้มนะก็เลยพูดให้สนุกสนุกไป
ครับ
ไม่ใช่เราก็นามสกุลเขาไม่ใช้อีกไม่ได้
ครับ
เอาเอาเอาอะไร
เมื่อวานที่ไม่เห็นผมเห็นผมเห็นแต่เขาบอกพระปีนเสาเมื่อวานเห็นลุงพลปีนเสาใครเคยเห็นบ้าง
เออ ครับ
เออ โอ้ดังนะค่อยนะ
ปีเสา
พระปีนเสาค่อยแต่พลปีนเสาเมื่อวานนะ เออ ปีนขึ้นไปปรับหลอดไฟนี่แหละต้องปีน
ครับ
เสาเหมือนกัน สายล่อฟ้า
อ๋อ
อืม
ใครถ่ายไว้บ้างไหมเก็บหลักฐาน
ไม่ครับไม่กล้าถ่าย ไม่อนุญาตให้ถ่าย กลัวทัวร์มาลงฮะ
อ๋อประมาณสองทุ่มมาถึง
ขอนแก่นก็สองทุ่มถึงเนาะ
อ่าถ้าถ้าถึงขอนแก่น
เอาแล้วจะทันเหรอตัวจีนอ่ะ
โอ้ผมกินหมดก่อนแล้วครับ เอาเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาปลานึ่งบวยไว้รอผมจะกินขาหมู
อ๋อ
นะ
โอ้พี่พี่อิสระออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้า
ครับ
ไม่เผื่อเวลาเหรอ
เอาแวะทุกปั๊ม
แวะทุกปั๊มสวทั้งนั้นที่มา อ่าแวะปั๊มไหนซื้อน้ำปั๊มนั้น
ครับไปถึงปั๊มหน้าปวดฉี่อีกแล้ว
น้ำไม่น้ำธรรมดานะ น้ำเย็นด้วย
เออ
ว่าเพราะอากาศมันร้อน ทีนี้ก็แวะทุกปั๊มแล้วทีนี้
ครับ
แล้วก็แวะหน่อยคนนี้ก็บอกไม่ไหวแล้วแวะหน่อยนะ
แวะทุกปั๊ม
ทุกปั๊ม
ครับก็ประมาณนั้นนะครับเพราะเราเองลุงไปแค่ไม่ใช่สวใช่ไหมลุงไปอ่ะ
ครับ
ไปน่านเจอปั๊มไม่ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ผมก็เจอปั๊มมาได้เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวเรายังขาดตรงนี้เนาะนะครับก๊อกน้ำที่จะต่อมาให้ลงทานตรงนี้นะ
ครับ ครับ
เออนะอีกจุดอีกจุดหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่
ใกล้ใกล้จะใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ
อีกสักพักจะถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมพรุ่งนี้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่พรุ่งนี้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับตอนนี้ยังอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ ครับ หรือผมก็รอจอรอไฟที่จะมานะครับส่องในคืนนี้อยู่ นะครับเพราะว่ายังไม่อยากไปไหนออกไปนอกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวก็จะถามอีกว่าทำยังไง
ครับ อ่าเดี๋ยวบายสีบายสีก็บอกว่าช่วงบ่ายมา
ครับ
กำลังประกอบอยู่ทำที่บ้านมาประกอบที่นี่
ครับ
อ่า ตอนเย็นๆนะครับอยากเห็นความสวยงามของบายสีเนาะอ่าปีนี้เราจัด บายสีอลังการมากนะครับ
บรรยากาศที่โรงครัวนะคะโอ
ยิ่งดึกยิ่งสวยบอก
้
ครับ
ได้เลยนะครับ
นะก็ทยอยเริ่มมานะคะสำหรับโรงทานนะคะ
กำลังกำลังจะออกกำลังจะเดินทาง
กันนี้ก็เป็น
อ่า
จากคำชะโนด
ช่องย่าอาชินะคะถือ
กำลังกำลัง
ครับ
กล้องให้ย่าอาชินะคะ
ไม่เกินสองทุ่ม
ก็ ไม่เกินสองทุ่ม